มาส่งมันหมักยีสต์พี่น้องมาส่งหัวอาหารนำฟาร์มงัวบ้านหลุบเลาเนาะยายบ้านเฮาเนาะ บ้านหลุบเลาตำบลหยังล่ะ โอ้ตำบลหลุบเลา อำเภอหยัง อำเภอภูพานสกลนครพี่น้อง มา หัวอาหารสิบสอบแล้วก็มันหมักยีสต์เพิ่น พี่น้อง พี่น้องงัวเพิ่นโอ้อันนั้นคอกไม้มาพุ่นน่ะ
ครับครับครับ
อาดพี่น้อง
คอกใหม่ก็ได้
เออจักตัวงัวเฮา
เก้าโตครับ
เก้าตัว
ครับ
ซื้อมาโดนแล้วไปงัวนี่
ซื้อมาได้สองสามปีแล้ว
โอ้ซื้อมาหลายบ่ทีแรกจักตัว
สองแสนเจ็ด
โอ้ตอนนั้นงัวแพง
เอองูแพง
อืมเหลือจักตัวบัดนี่
ได้ซื้อมาหาโตครับแต่เขา
จะเกาหาตัวได้ขายจักเที่ยไปนี่
บ่ทันได้ขาย
สองแสนเจ็ดนั่น
ครับ
มันออกแม่แพ้ลูกเด้บัดนี่
ออกแม่แพ้ลูกก็ได้
ได้จักตัวแล้ว
ได้สี่บ่ เออได้สี่โตครับ
โอ้ ได้สี่ตัวแล้ว
ครับ
โอ้เป็นงัวแดงงามเนาะ
ครับ
จักตัวสองสองแสนเจ็ดนั่นห้าตัว
ห้าโตครับ ห้าโต
โอ้ห้าตัวสองแสนเจ็ดก็บอกไปแพงไปเลยเนาะ
ครับ
ตัวละห้าหมื่นกว่านี่บ่
เออ
เลี้ยงมาได้สองปีหรือปีกว่า
สอง สองปีแล้วละ
โอ้มูนี่ก็แม่นเนาะ
แมนเบิดเออ
โอ้นี่คอกยังมาทันนี่อันกำลังเฮ็ดทางในพุ่นเนาะ
กำลังเฮ็ด
นี่พี่น้อง โอ้เอาเอาเลี้ยงตัดกินกินหญ้าหรือกินฟางนี่
กินหญ้าครับ
หญ้าเขาอยู่ไสนี่
หญ้าเขียวเฮานี่ล่ะนี่
โอ้นี่
เออ
หญ้านี่เปีย
ครับ
โอ้ดินจักไรเลยอยู่นี่
ดินไว้สาวก็ไร่พุ่นแหล้วครับ เสาหกไร่ครับ
อืม สักหกไรได้ปล่อยบ่ง่วงหรือละ
กะกะปล่อยอยู่ครับ
โอ้มีทีไปอยู่
มีถึงผล
โอ้
ครับ
นี่พี่น้อง
อันนี้มันยังยากเลยเลยมัดไว้
โอ้มัดไว้ก่อน
ครับ
ยังพอได้เป็นระบบอยู่
ครับ
กำลังสิเข้าระบบอยู่เนาะ
เออ
มาพี่น้องไปส้มไปส้มกิจการเพิ่น
เออ
คอกฟาร์มเพิ่นพุ่นน่ะ
ปั๊ม
ฟาร์มบักใหญ่บ่แม่นว่าสิเซาบ่แม่นนั่นบ่
บ่
เดินหน้าอยู่เนาะ
ยังอยู่เดินหน้าเต็ก
ยังพัฒนาไปอยู่อยู่
ครับยังอยู่ว่าจักเช้าคนวันนี้
โอ้ยจะเอาเขาไปอีกอยู่
ครับ
ฮาด
อีกคอกแล้วนี่ล่ะ
โอ้ได้คอกแล้วเขามาลูกชายซื้อให้บ่
ครับครับลุงชาย
ลูกชายไปอยู่ไสบัดนี่
ไปเกาหลีครับทั้งนี้
โอ้ลูกชายอยู่เกาหลี
ครับครับ
ไปจักปีแล้ว
ว่ายมันจะเข้าสิบปีแล้วบ่ครับ
ป้าไปโดนไปดันตี
เออ
ไปเฮ็ดงานหยังอยู่ห้องพุ่น
ไป งานสมครับ
โอ้ไปปลูกสมบ่
ครับ
โอ้เงินเดือนอะไรได้สมเนาะ
เงินเดือนกะ ของผมมีกับมันบ่อยากแปลเขาแสนอยู่บ่
โอ้ โอ้น่ามาตรฐานเลยพี่น้องกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นี่
ครับ ยาว กว้างแปดเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเมตรครับ
กว้างแปดยาวยี่สิบเอ็ด
เออ
โอ้มันสิบ่ได้ถมขึ้นอีกบ่ข้างหน้ามันมองรถเขามาเดินนี่
กาสีได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับสีได้ถมใหม่อยู่
โอ้ ห้างมันบ่อันนี้
ครับ
ได้ได้สิได้เทพื้นขึ้นอีกบ่นี่
บ่ได้เที่ยแล้วครับเอาแบบนี้เลย
มันสิก้มถึงบ่มันสิบ่ค้ำคอมันก่อนบ่
จังหวะสิบ่ถึงอยู่ว่าให้
บ่ถึง
ก็เจ้าวัดตัวนั้นแหละ
โอ้บ่เฮาวัดอยู่แต่ว่าอันอันพื้นมันต่ำแหม
สร้างก็เจ้า พื้นมันต่ำพุ่นเนาะ
แม่น อันนี้ถ้าอันนี้สูงต้องพื้นต้องยกสูงขึ้นมา
เออ
ก็สามารถสิก้มมันสิ เอิกมันสิข้างอันนี้แหม
มันจะค่ำมันจะค่ำ
เออเราเบิ่งหันถ้าบ่ได้เฮาจังถมพื้นขึ้นเนาะ
ครับครับ
เฮ็ดเป็นวงรีจังซี่แหม
เออเออเออแม่น
ถมขึ้นให้เป็นวงรีแบบนี้
ครับครับเออแม่น
อืมโอ้ยได้การอันนี้ห้างหยังนี่ห้างหญ้าบ่
ห้างหญ้าครับ
โอ้ห้างหญ้าบ่เป็นหยังห้างหญ้าเนาะ
เออ เออ
ห้างหญ้าห้างฟาง
ห้างหญ้าห้างฟาง
พุ่นน่ะยาวเอียดเลียด
อ่าเสาเอ็ดเมตรแล้ว
เบิ่งพี่น้อง งบประมาณจักแสนนี่เพิ่นตั้ง
ว่ามันบ่เบิดระบอเกือบสองเลยได้ครับ
โอ้สองแสนล่ะ
ครับ
งบเบิดสองแสนน่ะกะว่ามันสิเบิดใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
ใกล้สิแล้วเลยล่ะ
อืม ฝั่งนี้เป็นให้อาหาร
อาหารอันน้ำมันน่ะนะ
ห้างน้ำบ่นี่
เออห้างน้ำ
โอ้ห้างน้ำฝั่งนี้
ครับ
อันนั้นเป็นอาหารอาญาอาหาร
เออ
โอ้หันเป็นยาอาหารต้องใส่วงลี่เด้อ
เออ
เฮ็ดให้เป็นวงลี่เด้
บ่
แม่น
อืม
เพราะว่าเฮาถ้าเฮาถิ่มอาหารคนไปนี่ ถ้าบ่เป็นวงลี่นี่มันสิบ่แล่นเข้ามาเด้
โอ้
มันเด้อไปมันก็ไกลไปเลย
เออ
ถ้ามันเป็นวงลี่เด้อไปมันก็ไหลมาคือเก่า
เออ
เฮาเอาดินใส่ตะก่อนเฮาต้องเทปูนขึ้นจังซี่เป็นวงลี่นะ
ต้องเทพูดอีกเนาะ
แม่นเฮาก็เอาดินขึ้นใส่ก่อน
เออ
เอาดินแล้วก็แต่งดินเป็นวงลี่ซะก่อนแล้วก็จักเอาปูนใส่เอาเหล็กใส่ก็ได้ถ้าเฮ็ดจังซี่นี่เวลามันก้มกินมันเด้อไปมันก็สิไหลไปมันก็สิมันก็สิกินบ่ได้เฮาก็สิมาปัดได้บาดนี่
โอ้ อื ม เอาไปว่าใส่คือเขาเนาะ
มาเฮ็ดงานมาปัดเข้าอยู่แล้ว
โอ
แต่ว่าความกว้างนี่
้ เม็ดที่
เม็ด เม็ดยี่
เออ
โอ้จะกว้างอยู่เม็ดเม็ดเดียวพอดี
เนาะเออ
มันบ่เปลืองอันนี้มันกว้างอยู่กว้างบ่เป็นหยังดอก
เปลืองเนาะ เออ
แต่ว่าให้เฮ็ดเป็นวงรี
อืม
ให้มันไหลเข้าป่า กะสันเจ้าก็สิดูปัดบ่บาด
ดูง่ายเขาเนาะ
ไงเขาตัวมันปาปากมันบ่ถึง
<laughs> แม่น
นี่ อันนี้มันสูงแล้วมันก้มลงก้มลงเอิกมันก็ข้างปากมันก็ได้ไปแค่ครึ่งเดียว
อืม อื
นี่แก้มันสิมีหม่องแก้อยู่ดอก
ม เออ
อืม โอ้
อืม
ใส่ซองแสงเรียบร้อย
ครับ
เล็กกับมาในทั้งนั้นเลยพี่น้อง
เออ
อันนี้ก็สิเทพื้นบ่นี่ฟังนี่
บ่ได้เที่ยครับ
โอ้เทแต่ฟังนี่
เที่ยตัวนี้เหรอ ซุมนั้นยมันล่มเขาว่ะ
เออเออบ่เทก็ได้
เออ
อืมโอ้อย่างดีเลยพี่น้อง
อืมเฮ็ดอย่างคักเลยสร้างก็อยู่ในบ้านนี่ละ
แต่ว่า บ่
เออ
แต่ว่าห้างมันก็สิจะผิดสูตรแหน่จักหน่อยตามตามประสบการณ์เฮ็ดมาว่า
อืม อืมบ่
แม่น
เป็นวงลีเพิ่นว่า
อันนี้สูงโพด ถ้าอันนี้สูงต้องดันพื้นขึ้น
อืม
ก็สามารถก้มกินบ่ได้
อืม
ดันขึ้นก็บ่ยากแต่ว่าเฮาก็เอา เฮาก็เอาดินมาถม เดี๋ยวเอางัวมากินมันถึงจักเขาเขาเขาเอางัวมาเบิ่งเอางัวมากินเอาอาหารให้งัวกินแล้วมันมีปัญหาหยังเขาจึงฮู้จักเอง
บ่อยากเนาะ
เขาต้องแก้ใส่งัวเอาเออต้องแก้ใส่งัวเอาเฮ็ดไปซะก่อน
เป็นต้องเบิ่งเนาะ
เออ เฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งก่อน
ไปสร้างมาแก้ไหมบาด
เออเขาจะแก้ก็บ่ยากเขาเอาดินทรายเข้าถมแล้วเขาก็แต่งเป็นวงรีแล้วเอาปูนเอาปูนใส่
เออ ในแบบมัน
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกพื้นขึ้น
ในแบบมันแบบนั้น
เออในแบบเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันก็จะกว้าง
แบบที่มันถ่ายมาให้เบิ่งอะแบบ
มันจะกว้างจักหน่อยเพราะว่ามันกว้างเมตรเศร้า เม็ดเม็ดเม็ดเดียวพอดี ทั้งผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดแปดเฮ็ดเก้าสิบเส้นแคบ
โอ
คาบกินอาหารแล้วเหี่ยข้างนอก
้ แน่ของเฮาได้กัน
เอออันอันนี้นั่นเม็ดเศร้ากว้างแต่มันสิเปลือง แต่เฮาได้
โอ้เปลืองเวลาเฮาเฮ็ดวงลี
เออได้แก้วงรีเปลืองวงรี โอ้ได้การพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสอนเด้อันนี้ไปว่าเว้าประสบการณ์ประสบการณ์ที่เห็นมาเว้าสู่ฟัง
แม่นแม่นแม่นดีแล้ว ดีแล้วเออไป
<laughs> เนาะ
บ่เคยเห็นเลย
เออเฮาเฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดประสบการณ์เว้าสู่ฟัง เดี๋ยวเฮาเอางัวเข้ามาเฮาสิฮู้จักมันสิสอนในโตมัน เนาะ โอ้คักๆลมดีอากาศดี
เขามาแปดเขามาแปดรอบเลยอันนี้ก็ได้
บ่
เออมันจะได้เข้ามาดูอยู่ดอก
เออต้องแก้แก้ตามนั่นล่ะให้มันกินเบิ่งซะก่อนเฮ็ดแล้วแล้วมันแข็งแรงแล้วมันกินเบิ่ง
เออสิแก้ แก้ตามหน้างานเนาะ
แม่น
ตามงัวเฮา
อืม
แก้ใหม่เนาะ
แก้ใหม่
คำว่าจะตามก็แก้อันลำบากอันนี้ใครอยู่เฮามามามาแก้ไข
โอ้ ใครจะดอกเขามันก็มันมันแก้บ่หลายแก้นิดเดียว
เออแก้เฮาก็เอาหันเอานี่เขาตั้งเขาเฮ็ดล้างไหม
แก้นิดเดียว เออเฮ็ดร่างใหม่ร่างก็บ่แค่แค่ถมขึ้น
บ่บ่ถมเขาเฮ็ดใหม่เลย
โอ้ ฟาร์มงามๆพี่น้องเบิ่งโลด แต่ว่า ก็แนะนำเพิ่นแล้วว่ามันบอกเด้ออย่าว่า <laughs> บอกเด้อแนะนำเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเห็นมาแบบนั้นซะดอก
ไม่เราไปส่งหลายฟาร์มเราก็เห็นหลายฟาร์มเลย
อืมก็เลยบอก ย่านเฮ็ดแล้วย่านเจอปัญหาภายหลังมันสิได้แก้เนาะ <laughs> จากแล้วพอสิว่าโอ้ยข่อยเฮ็ดไว้คักๆไป แต่งของข่อยเสียหายหมดพอสิว่าอีก <laughs> เนาะ
มันนอน แล้วมันกินบ่ได้
เพราะมันระบบ
เนาะ
กินหัวอาหารมันก็ระบบเลี้ยเนาะมันก็แม่นความลาวแหล้ว
เออ นั่นล่ะ คอกโอ้จะเอาเขามาเบิดทุกตัวพอดีเบิดบ่นี่
อันนี้ครับ
เบิดทุกตัวเบิดครบกันบ่นี่
ครบไปแล้ว
ครบพอดีเนาะ
ครับครับ
นอกจากมันออกลูกออกเต้ายังสิได้ขยายฟาร์ม
มันได้แค่เช้า
แต่ว่าสิซื้อมาใหม่อีกบ่นี่
ซื้อมาอยู่ครับ
โอ้สิซื้อเขาอีกอยู่
มันได้แค่เช้าเนาะ มันได้แค่เช้าตัว
โอ้นี่พี่น้องโอ้นี่ได้แค่เศร้าตัวบ่นี่
ครับ มันเว้าได้ตัวเจ้าของมันเว้า
อืมเพิ่นว่า ยัดได้เศร้าหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง